Check, check. Good morning, sir. Check, check. Good afternoon, madam.
คิดว่าเป็นวันเด่นดีที่ศักดิ์สิทธิ์จะแสดงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ทำพิธีไหว้ปู่บูชายัญ คิดทำการอันยิ่งใหญ่ในแผ่นดิน ทำเป็นเจ้าพิธีกรรมตามใจชอบ เพื่อประกอบความชอบใจใฝ่ถวิลประเพณีเหล่านี้ที่คุ้นชิน คนไทยทั่วทั้งแผ่นดินได้ยินมา จะต้องมีพระสงฆ์อีกองค์เจ้า ทั้งพราหมณ์เฝ้ากล่าวบริกรรมนำคาถา เป็นขั้นตอนการกราบไหว้หมายบูชา เทพพยดาฟ้าดินได้ยินยนต์สักการะบูชาไหว้ให้ถูกต้องตามครรลองโครงทำไว้ ไม่สับสน ไม่ลบหลู่ดูหมิ่นท่านนั้นทุกคน คุณครูบาอาจารย์ล้นท่วมท้นใจ ไม่ใช่ทำตามใจขอไปที เหมือนไม่มีศรัทธาน่าสงสัยว่าพวกท่านนั้นกำลังทำอะไร เล่นขายของใช่หรือไม่ครับคล้ายครา
พอ ตอ พ่อ มึง ไอ้พอตออะพ่อมึงตายเหรอ ไอ้พวกไม่เคยพอ จะทำอะไรก็ต้องขอ ไอ้พอตอ แต่กูน่ะปชชคนไทยที่ทนดูไม่ได้กับความจังไรที่ชอบขอ
ความจริง เพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่าผิดตั้งแต่พิธีกรรมเมื่อเช้า มีไหมครูพราหมณ์คนไหนนะครับ ที่นั่งฟังปู่มหามุนีอยู่ ปู่มหามุนีพูดในระดับนะครับ ของความเป็นจริงในด้านศาสนพิธี หรือจะต้องให้กลางตำรา เนี่ยหรือจะต้องให้กลางตำราเราเอาตำรามาชนกันไหม กับประสบการณ์สามสิบปีของผมเอาไหม เออ เอาแบบนี้เลย และผมถามหน่อยนะ ว่าพิธีการบวงสรวงเนี่ยนะ ตั้งแต่ชั้นพรหมนะครับ ตั้งแต่นู่นนะครับ สิบหกห้องชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินสิบสี่ชั้นบาดาลพิธีบวงสรวงหนึ่งบวงสรวงมันแปลว่าอะไรสวดมนต์อ้อนวอนขอพรตามตำราสี่ไตรเพทไหมเออคฤเวทสามเวทยุรเวทถูกต้องไหมสองนะครับพิธีกรรมเนี่ยนะครับบวงสรวงกลางคืนเนี่ยผมถามหน่อยใครเป็นคนสอนใครเป็นคนบอกมันมีด้วยเหรอเออผมถามแค่นี้พอคุณบวงสรวงเส้นไหว้นะครับเอ่ออ้อนวอนสวดมนต์แต่ถ้าคุณถามผมว่ากลางคืนนะครับเออนะครับจำไว้เลยนะครับพี่น้องประชาชนพิธีบวงสรวงนะครับมาคำว่าบวงสรวงคือการกราบสักการะบูชานะครับเทพเทวดานะครับจะใช้นะครับในกรณีนะครับตั้งแต่เก้าโมงนะครับหรือนะครับหลังเที่ยงตรงนะครับนั่นคือพิธีบวงสรวงแต่ถ้าเลยจากนะครับบ่ายหนึ่งโมงบ่ายสองโมงไปแล้วจนฮอดสี่โมงเย็นคือตะวันตกดินนะครับนั่นไม่ใช่พิธีบวงสรวงครับพิธีที่ทำกลางคืนหนึ่งนะครับเอ่ออาจจะเป็นพิธีการต่ออ่าเขาเรียกว่าต่อชะตาต่ออายุหรือทำพิธีการสวดมนต์หรืออะไรต่างๆได้หรือการฉลองสมโภชคือการละเล่นอย่างอาทิเช่นมีการลำนะครับการลำหรือการทำอะไรต่างๆแต่จะไม่มีการขึ้นเส้นไหว้สิ่งของในเวลากลางคืนนั่นคุณเส้นไหว้ผีเพราะผีจะเริ่มตั้งแต่เวลานะครับตั้งแต่หกโมงนะครับหกโมงเย็นจนไปถึงเที่ยงคืนนะครับเวลาเที่ยงคืนนะครับไปถึงตีห้าจะเป็นเวลาของเทพเทวดาซึ่งเหล่าผีพวกนี้จะไม่ออกมาฟังให้ชัดต้องรู้ทั้งภพรู้ทั้งภูมิด้วยนะไม่ใช่รู้แต่ภพแต่ไม่รู้ภูมิตายนะครับนี่เป็นไงอะทีนี้เข้าใจยังเออผมก็ถึงบอกนี่ไงนะครับถ้าคุณจะทำพิธีปลุกเสกไม่จำเป็นต้องใช้นะครับเครื่องสังเวยนะครับพิธีเปิดป่าช้าเก่าโอ้โหเปิดป่าช้ากันเลยเหรอนะครับใครปลุกเสกครับต้องถามก่อนว่าใครปลุกเสกนะครับพระสี่รูปสวดโสโขมีหรือยังนะครับคุณรู้เปล่าว่าสวดโสโขใช้เวลากี่ชั่วโมงนะครับคุณบอกว่าปลุกเสกอย่าใช้คำว่าปลุกเสกนะคุณผิดทันทีเลยคุณรู้จักคำว่าโสโขโนพันเตไหมนะครับหลังท้ายปฏิโมกข์คุณรู้จักไหมขึ้นต้นด้วยสุนาตุเมพันเต เพราะฉะนั้นนะครับมึงอย่ามั่วครับมึงเห็นว่าประชาชนคนไทยแม่งไม่รู้ภูมินะครับไม่รู้พิธีกรรมนะครับมึงอย่ามั่วนะครับวันนี้เป็นวันดับครับขึ้นสามไอ แรมสามค่ำฮะไม่ใช่ข้างขึ้นครับแต่เป็นข้างแรมนะครับเป็นแรมค่ำนะครับพิธีมงคลจะต้องเป็นวันพรุ่งนี้เท่านั้นนะครับเป็นวันที่สิบนะครับตามฤกษ์ตามยามนะครับในพิธีมงคลทุกประเภทไม่ว่าจะขึ้นบ้านใหม่ทำบุญนะครับบวงสรวงทำพิธีบูชาครูหรือจะไหว้ครูทุกอย่างได้หมดคือวันพรุ่งนี้เป็นวันที่สิบถูกต้องไหมอืมนะครับติงอย่าดิ้นนะติงนะครับอะไรนะพิธีแหวกแนวนะครับเออนะเออเอากันจริงๆเลยเรานี่ต้องบอกเลยนะครับเลขจะมงคลนะครับก็ต้องต้องด้วยฤกษ์ยามนะครับเลขมงคลไม่ได้เกี่ยวกับวันเด้นะครับเลขมงคลไม่ได้เกี่ยวกับวันนะไม่ได้เกี่ยวกับเวลาไม่ได้เกี่ยวกับฤกษ์นะคำว่าเลขมงคลนะไม่ใช่นะความหมายของคำว่าเลขมงคลคือหนึ่งนะครับสองสามเนี่ยนะครับเป็นเลขของพระพุทธเจ้านะครับสี่ห้าหกมันมีความหมายของมันครับเขาถึงเรียกมันว่าเลขมงคลเข้าใจยังครับเออไม่ใช่เกี่ยวกับวันนะไม่เกี่ยวนะอย่าเข้าใจผิดนะครับและคุณคิดดูนะเลือกวันที่เก้ามันเป็นวันดับแค่เพียงอยากจะได้เลขมงคลเหรอไม่ใช่นะเลขมงคลจะพาชิบหายก็ได้นะเอออันนี้เอาความจริงก็ผมถึงบอกว่าเขาไม่มีครูแนะนำอันนี้เราเราเข้าใจนะนะครับเราเข้าใจนะว่าจำเลยไม่มีคนที่รู้แนะนำเราเข้าใจนะครับแต่ในเมื่อคุณไม่มีคนแนะนำทำไมคุณไม่ถามล่ะนะครับคุณไม่ถามคนที่เขารู้หรือคนที่เขาไอ้นั่นหน่อยล่ะใช่ไหมล่ะเออการที่เราจะเรียนรู้และอีกหน่อยอ่ะเราต้องทำพิธีกรรมอย่างเงี้ยไปตลอดอ่ะผมสมมุติให้ว่าคุณนะครับศาลยกฟ้องนะทั้งสามอันเลยนะคุณจะต้องทำพิธีอย่างนี้แล้วคุณจะประกอบพิธีแบบผิดๆอย่างเงี้ยไปตลอดเหรอทำไมคุณไม่ใฝ่ฟ้าทำไมคุณไม่เอาสิ่งที่มันเป็นความจริงล่ะทำไมคุณไม่ศึกษาล่ะคุณก็ไม่ต่างอะไรกับตอแหลสังคมไปวันๆคุณบอกว่าคุณเรียนกฎหมายคุณได้อ่านมั้งเปล่าวะนะครับคุณได้เข้าไปสอบมั้งเปล่าวะคุณเคยได้เปิดคอมมั้งเปล่าวะน่ะคุณหลอกเฉยๆอะ เออ คนเราครับจะเป็นผู้นำนะครับของพวกพ้อง แต่โง่อย่างควายมันถูกต้องเหรอ นะครับหรือว่าจะทำอะไรก็ได้นะครับประเพณีมีเนี่ยประเพณีนี้มีมานะครับเป็นพันปีตั้งแต่พ่อมึงยังไม่เกิดเลยนะพวย นี่คือเรื่องจริง นะครับพวกเรายังไม่เกิดเลยนะ แต่มันจะต้องมาพังและมีมลทินเนี่ยนะครับเออเพราะตัวมึงคนเดียวที่คิดง่ายๆไง บอกแล้วไงอย่าทำผักชีโรยหน้า ทำไปวันๆหนึ่งมันไม่ใช่นะ อะไรนะ ทนายกำลังนะครับขับรถกลับบ้านนั่งเครื่องมาจากกรุงเทพอ๋อ ไม่รู้หรือว่าจงใจนะครับเออคือเข้าใจไหมฮะ มันไปจำพระอาจารย์พลมานะครับเนี่ยผมจะบอกให้นะพิธีกรรมของพระอาจารย์พลเนี่ยนะครับเข้าไปตรวจดูดีๆนะครับเขาทำพิธีบวงสรวงกลางวันไปแล้ว นะครับส่วนพิธีกลางคืนเนี่ยเป็นพิธีของครูบาอาจารย์นะครับครูฤาษีครูธรรมต่างๆนะครับเขาทำพิธีการสวดมนต์นะครับพิธีการเชิญภพภูมินะครับพิธีกรรมอะไรของเขาต่างๆนานา เข้าใจไหมครับ นี่ ไปแกะแบบเขามาแต่ไม่ศึกษา นะครับคุณไปแกะแบบเขามาแต่คุณไม่ศึกษาเลยนะครับว่าเขาทำพิธีกรรมอะไร นะครับเข้าใจไหม สุกเอาเผากิน นะครับจริงมันอยากเป็นพราหมณ์ด้วยนะครับ นะครับเนี่ยเป็นไม่ได้นะครับเราไม่มีองค์ความรู้นะครับแต่เราสามารถเป็นได้ในภายหลังถ้าเรารู้จักเรียน รู้จักศึกษาหาครูที่เขานะครับเมตตาแต่ยากครับคนอย่างพวยนะครับ มีแต่จะล้างครู นะครับ คำทำนายผมแม่นยำยิ่งกว่าจับวางเดี๋ยวพอนะครับเนี่ยนี่ยังไม่เสร็จพิธีเลยผมบอกว่าเดี๋ยวเสร็จพิธีนะมันก็เข้าอีหลับเก่านะครับนั่งมโนแล้วก็ด่าพระ นะด่าคนโน้นคนนี้ก็แบบเก่าอะไม่มีอะไรหรอกแล้วก็ถามหน่อยเขาเอาไอ้ป่วยมันเป็นอะไร เขาเอาไอ้ป่วยมันเป็นอะไรสัตว์นู่นรปภนะครับไม่ได้เป็นแขกผู้มีเกิบนะ นะครับมาเองนะเขาไม่ได้เชิญ นะครับมากันเองทั้งนั้น นะครับ คนที่เขาเชิญจริงๆคือปลัด ผู้ใหญ่บ้าน อันนี้ต้องเชิญเพราะเขาเป็นผู้ใหญ่จริงๆนะครับนอกนั้นไปกันเองเสลอแปะนะครับภาษาบ้านผมเรียกว่าเสลอแปะ เข้าใจไหม แต่ขอโทษนะ ผมก็เป็นกำลังใจให้นะครับ กับยูทูบเบอร์ที่ไปนะครับ เพราะอะไรรู้ไหมยอดวิวอ่ะกับยอด sub คุณจะไม่เพิ่มเหมือนเมื่อก่อน เพราะอะไรรู้ไหมเพราะเขาไม่ให้คุณไลฟ์สดในงาน ผมจะบอกให้ก็ได้ จุดยุทธศาสตร์นะครับ ของการเอายอด sub เข้าเนี่ย คุณต้องไลฟ์สดในงานเท่านั้นนะ ผมยกตัวอย่างให้ว่าผมพูดจริงหรือไม่จริง คุณจำได้ไหมครับ ที่ผมไปที่นั่นนะ ผมแค่ลืมนะ ลืมว่าเขาห้ามไลฟ์สดนะครับ ผมไลฟ์สดเข้าไปมอบเงิน ห้าพัน บาท มีคนดูนะครับ เกือบหมื่น เก้าหมื่นกว่านะครับ แค่ผมไลฟ์สดนะนะครับ คุณถึงอดไง อดไงนะครับ ไม่ใช่ช่องใหญ่ช่องของเอ่อคุณพี่อะไรนะ แม่อะไรนะ อะไรนะพอลล่าป่ะนะครับ ใช่ไหมผมเห็นนะครับเนี่ยพอลล่านะครับ แม่พอลล่าก็ไลฟ์สดนะครับ แล้วก็อีกช่องหนึ่งนะครับ ช่องพี่หนิงก็ไลฟ์สดเขาก็ไม่ได้ผิดอะไรเนี่ยเขาไลฟ์สดตัวเขานะครับพอเผลอเขาก็กลับกล้องนิดนึงปังอ่านี่นะ เอฟ ซี ทุกคนดูนะ อืมอ่า อันนี้ฉันไลฟ์สดของฉันนะ ไม่เกี่ยวนะ นี่ฉันไลฟ์สดตัวฉันไม่ได้ผิดนี่ ไม่ได้ผิดฉันไม่ได้ผิด อ่า ทุกคนดู อ่า นี่ฮะ บรรยากาศ อู้ คนเยอะมากเลย คนเยอะมากเลย <laughs> นะครับ แผนกล้องกลับมา อ่านี่ฉันไลฟ์สดตัวฉันนะ อย่าไม่ผิดนะ ถูกต้องไหม เขาก็พูดถูกอ่ะ เออ <laughs> ถูกต้องไหมล่ะ โขก็บอกแล้วว่าคนน่ะ ดูสมองเขา ดู skill เขา เข้าใจไหมผมถึงบอกไง คุณอาจจะหลบสายตาของประชาชนได้ในเรื่องเกี่ยวกับศาสนพิธี แต่ยังไงคุณก็หลบสายตาผมไม่ได้นะครับ ผมทำตัวนี้มา ยี่สิบ กว่าปีนะ สามสิบ ปีได้แล้วนะ ผมเริ่มทำพิธีกรรมตั้งแต่อายุ สิบ ขวบอะนะครับเนี่ยอยู่ในงานพิธีเนี่ยไปไปมามาถ้าคุณอยากรู้นะครับ คุณลองเปิด search เข้าไปนะครับ ในช่องนะครับ พิธีการสวดพันยักษ์นะครับเนี่ยคุณจะได้ยินเสียงสปอร์ตนะครับ ขอเชิญร่วมในงานพิธีสวดพานยักษ์ใหญ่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 ท่านที่มีอาการดังต่อไปนี้ คือดวงอับอาภัพโชควาสนาทำอะไรไม่ราบรื่นทำการค้าไม่ก้าวไกลทำอะไรไม่มั่นคงเคาะวันเคาะเดือนเคาะปีทำให้ไม่มีสง่าราศีมึนงงชานอนสะดุ้งผวา คุณอยากรู้ไหมนะครับ ว่าเสียงใครนะครับ ฮะนี่เป็นสิบปีนะยี่สิบปีกูยังจำได้เลย <laughs> มึงอยากรู้ไหมว่าเสียงใครนะครับ มึงอยากรู้ไหม <laughs> สปอร์ตนะครับ ออกสปอร์ตงานน่ะนะครับ เออ นะ เข้าใจไหม งานนี้เจ๊งอะเจ๊งโอ้มันก็เจ๊งตั้งแต่เริ่มต้นแล้วล่ะมันก็แค่มันไม่ถึงกับเจ๊งหรอกมันก็คือแบบไม่ได้เงินทอนแค่นั้นเอง ก็แม่ลองคิดดูนะคนไปยังไม่ถึงพันแต่สั่งเก้าอี้มา สองพันแปดร้อย แค่ สองพัน ก็ขี้แตกแล้วแม่ นะเอออันนี้คือเรื่องจริงผมถึงบอกไงแม่ยูทูบเบอร์ที่ไปเนี่ยนะครับทุกคนตั้งใจที่จะไปเอายอด sub นะครับจากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนแต่ต้องผิดหวังเพราะอะไรครับเขาไม่ให้ไลฟ์สด นะครับเข้าใจไหมถ้าไม่มีการไลฟ์สดปุ๊บตูมเนี่ยสังคมไทยในโลกออนไลน์เนี่ยร้อยละ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือต้องการดูสดเพราะอะไรรู้ว่ามันไม่มีเขาเรียกว่า เขาเรียกว่าอะไรนะแม่คือคือมันไม่มีปิดบังอ่ะคือมันสดๆอ่ะแม่ เขาเรียกว่าอะไรนะ คือไม่มี make อ่ะไม่มีเขาเรียกอะไรนะ fake news อ่ะ คือไม่มี fake ขึ้นมา เข้าใจไหมเออการไลฟ์สดจะไม่ใช่การ fake นะครับเรื่องเกี่ยวนะครับมาปิดในเรื่องนี้นะครับเรื่องเกี่ยวกับการออกหมายจับวันนี้นะครับเป็นแค่ข่าวลอย นะครับซึ่งยังไม่ระบุตัวตนจนกว่าเราจะเห็นอย่างที่ผมไลฟ์สดไปเมื่อวานนี้นะครับยังไม่รู้รอฟังข่าววันนี้ตอบข่าวชัดๆนะครับว่าเป็นข่าวโคมลอยแต่จริงไม่จริงเดี๋ยวรอดู นะครับ ถูกต้องครับถ้าไลฟ์สดนะครับมันจะเห็นชัดๆผมถึงบอกยังไงยังไงมันก็ปิดสายตาไม่ได้หรอกครับผมถึงบอกไงครับผมจะมานำความรู้ในเรื่องเกี่ยวกับศาสนาพิธีให้ฟังแค่พิธีกรรมการตั้งโต๊ะก็ผิดแล้วนะครับราชวัตรไม่มี นะครับ ไม่มีอาณาเขตให้กับเหล่าเทพนะครับหรือสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์เลย นะครับใครจะเข้าก็ได้นะครับจะเป็นผีห่าซาตานหรืออะไรก็แล้วแต่เข้าได้หมด นะครับไม่มีการแบ่งอาณาเขต นะครับแค่นี้ก็จบแล้ว นะครับผมถามหน่อยนะครับสำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่มีอายุมากกว่าผมท่านเคยไปงานพิธีนะครับบวงสรวงต่างๆไหมบวงสรวงพระพุทธรูปบวงสรวงรูปปั้นบวงสรวงอะไรเคยเห็นนะครับราชวัตรไหมเคยเห็นฉัตรไหมฉัตรเขาวางไว้ที่ไหน ครับนี่ฉัตรเอาวางไว้ที่ไหนที่ราชวัตร คุณจะใช้ฉัตรห้าฉัตรเจ็ดก็ต้องวางไว้ที่ราชวัตรเพราะราชวัตรจะวางได้สามฉัตรคือฉัตรห้า ฉัตรเจ็ดฉัตรเก้าฉัตรสิบหกต้องแยกเพราะฉัตรสิบหกมันสูง
ร้องไห้หาพ่อเธอหรือ เห็นเธอตะโกนหาพ่อ เจ็บช้ำจนน้ำตาคลอ ให้พ่อมาเช็ดน้ำตา เป็นห่วงเป็นใยอยู่กินยังไงสบายดีหรือเปล่า เห็นเธอซึมเศร้าเขาทำให้เหงาใช่ไหม น้ำตามันเป็นคำฟ้องเห็นเธอแอบนั่งร้องไห้ อยากรู้ในความห่วงใยก็แอบเสียใจแต่ไม่กล้าบอก ก่อนเธอเคยบอกกับฉัน เขานั้นคือเทวดา ส่วนเธอก็คือนางฟ้า ส่วนฉันแค่พระยามารชีวิตลิขิตจากฟ้า เทวดากลับเป็นคนพาล ทำฟ้ามืดมิดปิดนานนางฟ้าสมสารวิมานไม่มี ร้องไห้หาพ่อเธอหรือ เห็นเธอตะโกนหาพ่อ เจ็บช้ำจนน้ำตาคลอ ให้พ่อมาเช็ดน้ำตา ร้องไห้หาแม่เธอหรือ เห็นเธอตะโกนเรียกหา เจ็บช้ำหัวใจอ่อนล้าให้แม่เธอมาเช็ดน้ำตาอีกคน ยังมีอีกคนตรงนี้ คนที่นางฟ้าเดียดฉัน คนที่เธอไม่เคยรักกัน เขาคนนั้นหัวใจชาชิน จะคอยปลอบใจนางฟ้า ที่ช้ำมาเป็นอาจิน ลงจากฟ้าหยุดน้ำตารินมาเดินบนดินกับพระยามาร ร้องไห้หาพ่อเธอหรือ เห็นเธอตะโกนหาพ่อ เจ็บช้ำจนน้ำตาคลอ ให้พ่อมาเช็ดน้ำตา ร้องไห้หาแม่เธอหรือ เห็นเธอตะโกนเรียกหา เจ็บช้ำหัวใจอ่อนล้าให้แม่เธอมาเช็ดน้ำตาอีกคน ร้องไห้หาพ่อแม่เธอ ร้องไห้ตะโกนสุดเสียง ส่วนฉันนั้นขอแค่เพียงให้เธอเดินเคียงกับพระยามาร จะดูแลและเคียงข้างกัน ไม่มีวิมานแต่ฉันมีเธอ กัมมุนาวัตติโลโก อันสัตว์โลกย่อมเป็นไปในตามกรรม ใครที่ทำกรรมเอาไว้หนีไม่พ้น ต้องเจอกับบาปและกรรมกันทุกคน นั่นคือผลแห่งกงกรรมที่ทำมา ไม่มีสิ่งใดๆใช้ลดหย่อนเพื่อบั่นทอนผลที่ทำกรรมดอกหนา จะสาหัสหรือเบาบางที่สร้างมา พิจารณากันเอาให้เข้าใจ ไม่มีใครหนีกรรมไปได้ดอกหนา เจตนาหรือทำไปจงใจหมาย ไม่สำคัญดอกเล่าจงเข้าใจ ต้องชดใช้ในผลกรรมที่ทำกัน จะเบาบางหรือหนาหนักสักเท่าใด ก็ไม่ใช่สิ่งลดหย่อนหรือผ่อนผัน บาปส่วนบาป บุญส่วนบุญ ทุนต่างกัน ไม่อาจปันแบ่งหันให้ไว้ทำทุน จงสร้างสมบ่มความดีเป็นที่ตั้ง ให้ไกลห่างทางความชั่วเกลือกกลั้วหนุน หันมาสร้างความดีไว้ใช้ทำทุน เคียงคู่บุญคุณธรรมประจำใจ